สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างกับการเทรดอาทิตย์ที่แล้ว สบายๆเนาะกราฟวิ่งแรงดี โอเค ถ้าเทรดตามระบบก็เข้าตรง weak zone เนาะ ถ้าเวลาที่มันหลุด weak zone ไปก็ cut เนาะ สบายๆ อ่ะ ถ้าไม่หลุด ถ้ามันเกิด weak zone มีแรง sell แรง buy ปุ๊บ แล้วมันไม่หลุดเราก็ถือออเดอร์ไปเรื่อยๆ อืม ถ้าแบบเป็นสีเหลืองก็โมเมนตัมมาเราเราก็อย่าเพิ่งสวนเนาะ ก็ก็เทรดตามระบบไป โอเค สำหรับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย น้องทองเนี่ยวิ่งโหดมาก เพราะว่าน้องทองเนี่ยวันศุกร์เนี่ยลงมาเนี่ยลงมาถึงราคาเปิด week เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าวันจันทร์เนี่ย น้องขึ้นไปเท่าไหร่ วันศุกร์กลับมาตรงนั้น ทีเนี้ยคนที่แบบอยากจะแบบ run trend เราจะรู้ได้ยังไงว่าจังหวะไหนเราเรา run ได้ จังหวะไหนที่บอกว่าเราเราต้องหนีแล้ว เพราะว่ามัน run ไม่ได้ ง่ายมาก คือเราจะใช้ trend line ในการดูว่าจังหวะไหนที่มันเป็นเทรนขาขึ้นเราจะถือ buy จังหวะไหนที่หลุดเทรนขาขึ้น เราก็จะปิด buy แล้วรอย่อกลับมาเราก็จะเปิด sell แทน แล้วเราก็ถือ sell โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่อง Dow Theory ก็คืออันนี้มันจะเป็นเป็นบิดาของทุกสถาบัน เพราะว่าถ้าไม่ว่าคุณจะเทรดด้วย demand supply คุณจะเทรดด้วยอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าขัดกับเทรนคือสู้ไม่ไหว เพราะว่าเทรนเนี่ย คือ สมมุติคุณจะสมมุติมันเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ ระหว่างที่ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ราคาย่อมาที่ demand แล้วคุณ buy ขึ้นไปเนี่ย คุณได้เปรียบมากกว่าที่แบบว่ารอราคาขึ้นไปเด้งขึ้นไปที่ supply แล้ว sell ถ้ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ เพราะถ้าคุณเล่นตามเทรนเนี่ย กราฟอ่ะมันจะมันจะวิ่งไปได้ไกลกว่า มากกว่าที่จะสวนเทรนเพราะเวลาตีเทรนเราจะตีเทรนขาขึ้นเนาะลักษณะของเทรนขาขึ้นเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา buy เนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยมันก็จะมี room ในการขึ้นเนี่ยเยอะกว่าที่คุณจะ sell ลงมา เพราะถ้ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นเวลาคุณ sell ตรง supply เนี่ยเวลาลงมามันก็จะติดที่เส้น trend line ก่อน เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง trend line โอเค ทีนี้ trend line เนี่ยโอเค วันจันทร์ราคาอยู่ตรงนี้เนาะขออนุญาตอย่างตรงเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น <coughs> เป็นขาขึ้น อันแรกเลยมันทำลายดาวแล้วมันทำลายดาวขาลง ถ้ามันทำลายดาวขาลงเสร็จปุ๊บเนี่ย <coughs> แล้วมันก็คือเบรกขึ้นมา พอเบรกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันทำ sideway sideway เสร็จก็ทำ high ใหม่ โอเค <coughs> อย่างเงี้ยเราก็สามารถตี trend line ได้ เดี๋ยวผมจะสอนเทรนอ่า เดี๋ยวผมจะสอน trend line ตั้งแต่เริ่มต้นนะ แต่อันนี้จะให้ดูว่ามันใช้งานยังไง จากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเราตี trend line ไว้ ถ้ายังไม่หลุดตรงเส้นเนี้ย มันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ตรงนี้มันหลุดแล้วเนาะ พอหลุดเสร็จมันมาย้ำเนาะ เราต้องรู้ตัวแล้วว่ามันมันมันไปไม่ไหว โอเค ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นเส้น worst line เนาะ แล้วมันก็จะมีพวกเส้น speed line speed line เนี่ยเราไว้ตีในเทรนย่อย ตีเทรนย่อยเราจะตีได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้มันมี low ตรงนี้มันมี high ทำ low ทำ high เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันทำ low ใหม่ เราก็ตี trend line ขาลงกดเอาไว้ พอมัน break trend line ขาลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำ sideway ทำ sideway เสร็จย้ำย้ำ trend line แล้วก็คือขึ้นต่อ พอมันขึ้นต่อเสร็จปุ๊บมัน break high นี้ขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราก็ตี trend line อันนี้เราก็ตี trend line ประกบไว้ ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมันมันทำ high ใหม่เนาะเบรกขึ้นไปทำ high ใหม่เสร็จปุ๊บเราตี trend line ไว้พอมันหลุดเส้นนี้เราก็จะรู้ตัวแล้วว่าเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นเป็นขาลงหรือเป็น sideway ก่อนอะไรเงี้ย ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของตั้งแต่เริ่มต้น basic สองศูนย์หนึ่งเนาะกราฟก็จะมีทั้งหมดสามแนวโน้มเนาะหนึ่งคือเทรนขาขึ้น สองคือเทรนขาลง สามคือ trend sideway ลักษณะของเทรนขาขึ้นนะครับหนึ่งคือมีการยก high สองคือมีการยก low แล้วก็เทรนขาลง หนึ่ง มีการกด high คือ high ต่ำลง สองมีการกด low คือ low จะต่ำลง ส่วน sideway ครับ คือ sideway เนี่ย มันจะทำมันมันจะทำได้หลายแบบนะ คือมันจะยก high นี่อ่ะยก high ไปด้วยอ่ะกด low ไปด้วย หรือว่าแบบกดกด high ไปด้วย แล้วก็ยก low ไปด้วย ซึ่งตรงเนี้ยใน sideway อ่ะคือจริงๆอ่ะเวลาเขาวาดเขาจะวาดเท่ากันเนาะแต่ว่าณความเป็นจริงอ่ะตอนที่คุณเทรดกราฟจริงเนี่ย sideway เนี่ยมันจะมันจะไม่เท่ากันเลย เราอ่ะจะสามารถบอกเทรนได้ว่าถ้าเป็นเทรนขาขึ้น เราก็ต้องตี trend line ประกบ โดยที่ข้อแรกเลยเนี่ย มันจะต้องทำสอง high ก่อน คือมันต้องมี high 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 หนึ่งแล้วก็ high สองแล้ว high ที่สองเนี่ยพอมันสูงกว่า high หนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เราจะตีจาก low ไปยัง low ที่มันส่งขึ้นไปทำ high ใหม่เนาะนี่ลักษณะแบบนี้ อ่ะจุดตรงที่ low เนี่ยครับส่งขึ้นส่งจุดที่ low เนี่ยส่งขึ้นไปทำ high ใหม่แล้วเราตี trend line ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า down ซึ่งตรงเนี้ยอ่ามันที่เขาเรียกที่เรียกว่า down บางทีตรงนั้นจุดนั้นก็จะเป็น demand ด้วยอ่าเป็น support ด้วย หรือว่าจะเป็นมุมของแท่ง engulf ด้วย แล้วแต่ครับในส่วนของ trend line ครับ มันก็จะแบ่งเป็น speed line กับ worst line worst line เนี่ยคือมันเป็น trend line ที่ตีไว้คุมเทรนส่วน speed line เนี่ยมันก็เป็น trend line ที่ตีเอาไว้คุมเทรนย่อย ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็น speed หรืออันไหนเป็น worst เราจะเทียบจากแกน x และแกน y แกน y นี่คือในเรื่องของราคา ส่วนแกน x เนี่ยจะเป็นเรื่องของเวลา ลักษณะของเส้น worst line ครับ เวลาที่มันตีครับ มันจะมีความเข้าไปใกล้กับแกน x คือแกนเวลามากกว่า คือเรียกง่ายๆเรียกว่าเออมีความชัน เออมีองศา มีองศาแบบองศาน้อย ส่วน speed line เนี่ยครับที่เป็นตีคุมเทรนย่อยเนี่ยครับ มันจะใกล้กับแกน y มากกว่า มันจะใกล้กับแกน y มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยองศามันน่ะจะเยอะ ถามว่า ถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่ไม่ระบุไปเลยว่าองศาเท่าไหร่มันถึงจะเป็น อ่าเป็น worst line องศาเท่าไหร่มันถึงจะเป็น speed line มันไม่สามารถจะแบบระบุเป็นองศาเป๊ะๆได้เพราะอะไร เพราะว่าอย่างตรงเนี้ย อย่างตรงเนี้ยนะครับ ผมมองอ่ะ อย่างตรงเนี้ยมันชันเนาะ เราดูเป็น speed line เนาะ อ่ะ คุณดูนะ ตรงเนี้ยมันขึ้นว่า สี่สิบเอ็ด องศา ใช่ สี่สิบเอ็ด องศา โอเค นะกราฟตรงนี้นะ แต่พอคุณแบบขยับกราฟ เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ พอเราขยับกราฟเหมือนบีบเนี่ย สัดส่วนของกราฟมัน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 เปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย พอเวลาที่เราตีเส้นองศาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเส้นเดิมเนี่ย จาก สี่สิบเอ็ด เหลือ สามสิบ องศาแล้ว อ่ะ มันหมายความว่า คือตรงเนี้ย เรื่องขององศาเรื่องของความชันที่มันใกล้แกน x หรือแกน y เนี่ย ส่วนหนึ่งอ่ะ มันมาจากเอ่อสัดส่วนของกราฟที่แต่ละคนอ่ะไม่เท่ากันด้วย ทีเนี้ย เราอ่ะอาจจะต้องใช้เอ่อวิจารณญาณต่างหาก เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันมัน fix เป็นองศาเป๊ะๆไม่ได้ เวลาที่กราฟอ่ะมันเป็นเทรนขาขึ้นอ่ะมันจะต้องมีสอง high อ่ะพอมีสอง high คือ high ที่สองต้องต้องต้องเบรกของอ่ะต้องสูงกว่า high หนึ่งด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็จะตี trend line พอเราตี trend line เสร็จปุ๊บใน uptrend เนี่ยเราเราเล่นยังไงได้บ้าง อันแรกเลยเนี่ยเวลาที่เราจะเล่นน่ะ เราจะต้องรอมันย่อกลับมาที่ เราต้องรอราคาเนี่ยย่อกลับมาที่อ่า demand หรือย่อกลับมาที่มุมของแท่ง engulf ก่อน แบบที่สองคือเราอ่ะจะต้องนับแท่งให้มันครบเวลาพักตัวก่อน เพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาที่กราฟมันขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะย่อเนี่ยมันจะมีอ่ามันสามารถเปรียบเทียบได้ว่า เวลาที่มันใช้ขึ้นน่ะ ไปเท่าไหร่ มันน่ะควรจะพักตัวไม่เกินเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนในในเรื่องแท่งเทียนใน step ต่อไปเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เลยมีให้ดูเรื่องของแกนราคากับเวลา เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องมาดูว่า เอ้ย มันน่ะ เวลาที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ย เราควรจะรอให้มันพักตัวให้จบก่อน แล้วเราค่อยเข้าออเดอร์ โอเค แล้วแบบที่สามในการเข้าออเดอร์ของขาขาขึ้นเนาะ เราจะเข้าที่ trend line เพราะว่าถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นจริงเนี่ย ราคาเนี่ยจะไม่หลุดเส้น trend line อ่ะ แล้วอันที่สี่เนี่ย เวลาที่เราจะเข้าอ่ะ อย่างถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นน่ะ เราก็จะเล่นเฉพาะ bullish engulf ก็คือ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้น เราจะเล่นตำแหน่งแบบนี้ นี่ พอมี engulf engulf เขียว อ่า เขียวกับแดงได้เสร็จปุ๊บเราก็จะเล่นหน้า buy ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ผมไม่แนะนำนะว่า engulf ขา sell เนี่ย แล้วเล่น เพราะว่าอะไร ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ระยะที่มันขึ้นเนี่ย มัน มันจะเยอะกว่าระยะที่คุณ sell ลงมาหา trend line อ่ะ เพราะว่าเทรนอ่ะคือมันปรับขึ้นมันก็จะแบบกราฟมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ถามว่าเอ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงมันจะกลับตัวตรงไหน ไอ้เรื่องการกลับตัวเนี่ย มันจะต้องไปดูเอ่ออาจจะต้องดูเรื่องของแนวรับแนวต้าน ระยะจบของ Elliott Wave มันอาจจะต้องใช้ความรู้อื่นๆเข้ามาประกอบ ในส่วนของเทรนขาขึ้นก็จะประมาณนี้ก็คือ buy ตอนย่อมาที่มุมหรือ demand อ่ะนับแท่งให้มันครบเวลาพักตัว หรือว่าเราเข้าที่ trend line หรือว่าเข้าตอนมี พี เอ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของขาลงกันบ้าง ในส่วนของขาลงเนี่ย มันก็จะต้องมี มันจะต้องมี high ที่ถูกกดลงไปเนี่ย สอง สอง high ก่อน ก็คือ high เนี่ยต้องต่ำลงไปสองครั้งก่อน หลังจากนั้นอ่ะเราถึงจะตี trend line ได้ ปุ๊บ โอเค พอมันเป็นเทรนขาลงเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ high ที่ถูกกดลงเนี่ย high high ที่ถูกกดลงไปเนี่ย จะต้องเป็น high ที่ส่งไปทำ low ใหม่ด้วยนะ ลืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้าใจผิด อย่าง high เนี้ยกดลงไปเนี่ย ส่งทะลุ low นี้ลงไปเนี่ย อย่างเงี้ย เราถึงจะใช้ได้ พอมีสอง high ที่มัน พอมีสอง high ที่ถูกกดแล้วเนี่ย เราก็ตี เราก็ตี trend line ประกบไปเลย พอตีเสร็จปุ๊บ พอมันเรารู้ว่ามันเป็นเทรนขาลงแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะเทรดเราทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง คือรอราคาเนี่ยย้อนกลับมาที่ supply รอราคาย้อนกลับมาที่ supply supply ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ประมาณแบบ อาจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็รอราคาย้อนกลับมาที่ supply supply ตรงนี้แล้วเราก็ sell ลงไป อันนี้คือรอ sell ที่ supply สองคือเราอ่ะจะต้องนับแท่งว่า เอ๊ะ มันลงไปกี่แท่งแล้ว มันจะพักตัวได้เท่าไหร่ พอหลังจากมันพักตัวครบปุ๊บเนี่ย เราก็จะค่อย sell ลงไป อย่างเงี้ย อยู่ในเรื่องแท่งเทียนเนาะ โอเค แล้วก็สามคือเรารอเข้า sell ที่ trend line อ่ะสี่คือเราจะ sell ตอนที่มันมี พี เอ พี เอ ก็เหมือนเดิม engulf แต่ว่าถ้าเป็นขาลงเราจะเล่นเฉพาะเอ่อ bearish engulf เนาะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ คือเขียวเสร็จปุ๊บแล้วมีแดงคุม อย่างเงี้ย แล้วก็ sell ได้เลย ถ้ามันเป็นเทรนขาลงเนาะ อืม อ่ะ พอจบเสร็จปุ๊บ ในส่วนของ ในส่วนของเทรนขาขึ้นขาลงอ่ะ จะเทรดประมาณนี้ แล้ว sideway เนี่ยเราจะเทรดยังไง sideway เนี่ย เราเทรดได้หนึ่งคือ sell ที่ same high คือ high เดิมอยู่ตรงไหน พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราก็จะ sell แถวๆนั้น อาจจะรอ พี เอ หรืออาจจะไม่รอ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคแต่ละคน แต่ว่าลักษณะการเข้า sell เนี่ยจะต้องเข้า sell ที่ same high แล้วก็ buy ที่ same low แบบนี้ครับ อืม กับอีกอันนึง ถ้าสมมุติว่ามีความรู้มากขึ้นไป ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็น sideway เนี่ย เราอาจจะรอ sell ที่ระยะ false break ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะสอนใน อ่า สอนใน fibo ใน step ต่อไป เพราะว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ มันจะต้องใช้ fibo ควบคู่กับพวก อ่า indicator ที่เป็น oscillator เพราะว่าตรงนั้นน่ะ เราไม่สามารถ เอ่อ sell sell ที่ระยะ fibo เปล่าๆได้ โดยปราศจาก เอ่อ พวก divergence confirm ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนใน step ต่อไปเนาะ ในส่วนของ Basic สองศูนย์หนึ่งอ่ะ ประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้เพื่อนๆไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็คงต้องแค่นี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ